กลับมาอัปเดตข่าวสารของดาราคนบันเทิงกันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม กระแสดีสุดๆ และดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครเรื่องพิศวาสที่นุ่นวรนุชและป้องณวัฒน์แสดงร่วมกันโดยที่ทั้งคู่ต่างเล่นได้ดีสุดๆ แต่ไม่วายมีข่าวเมาส์ออกมาว่ากระแสของนุ่นกลบกระแสของหนุ่มป้องซะงั้น พอได้เจอหนุ่มป้องก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า
กลบยังไงอะคือทุกคนก็ดีๆกันหมดนะครับเพราะว่า แล้วไงแล้วต้องนุ่นต้องไม่ดีถึงจะผมถึงจะพอใจเหรอใช่ป่ะมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะมันก็ต้องดีกันไปหมดนี่ครับมันไม่คิดอย่างนั้น attitude ไม่ได้ต้องแก้ครับผมเป็นคนไม่มีเซนส์ทางด้านนี้อยู่แล้วซึ่งก็ดีแล้วนะไม่ไม่อยากมี แต่จริงๆเรื่องนี้อย่างอย่างที่เจออาจจะเป็นนุ่นเจอเยอะใช่ไหมฮะอย่างผู้กำกับเขาก็เจอบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ แต่เรื่องที่เราบวงสรวงกันตั้งสองสามรอบนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ถ่ายหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ตอนบวงสรวงนะทุกวันที่ถ่ายนุ่นจะถวายดอกบัวแล้วก็ทุกคนก็จะมีจุดธูปทุกครั้งเลยเอางี้เรียกว่าบวงสรวงเคารพกันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็พี่สันบอกว่าเราก็ทำในเจตนาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็บอกชุดสวยนุ่นสวยฮะ production ดีตัดต่อเร็วแล้วก็ซึ้งอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับเพราะเขาชอบสมัย สมัยเรื่องค่าของคน เขาก็เขาก็ชอบอะไรเงี้ยก็เออได้มาเจอกันอีกอะไรเงี้ยก็ก็เล่นนางสีหน้าทางลูกกระเดือกอะไรเงี้ยเขาก็ชอบกันว่าผู้กำกับเก่งละเอียดแบบตอนคืนยาก็แบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฉาก ปกติดูละครตัวเองจะไม่ค่อยอินจะดูเออก็ขำหรือก็อาจจะดูติตัวเองเออตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอันนั้นบางทีดูแล้วอย่างเรื่องนี้เป็นครั้งแรกดูแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอินรู้สึกแบบแอบซึ้งแอบอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับชอบครับเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บ้านเมืองประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยเราก็ชอบอยู่แล้วแล้วบางทีตอนแต่งติดหนวดใส่รอยสักเข้าไปแล้วเวลารบกันอะไรเงี้ยครับอย่าง ตอนไปถ่ายฉากรบที่ที่เมืองกาญอะไรนะค่ายสุรศรีเออดีมากครับชาวบ้านแถวนั้นคือเขาเข้าฉากบ่อยเพราะเวลาละครทุกเรื่องที่ไปถ่ายหนังทุกเรื่องที่ไปถ่ายก็จะเอาคนมาเข้าฉากบริเวณนั้นแล้วเอางี้ทุกคนเล่นเก่งมาก โดนจิกพม่าจิกหัวกระทืบตบอะไรเงี้ยแล้วพอบางทีเราไปอยู่ในในกลางฉากตรงนั้นเราโอ้โหมันมันก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะ feedback ดีดีกว่าที่คิดไว้ครับก็คือจริงๆเล่นละครมาก็พอสมควรใช่ไหมฮะบางเรื่องก็ดังแล้วก็จะรู้สึกได้บางเรื่องไม่ค่อยดังแล้วก็จะรู้สึกได้อันนี้อันนี้รู้สึกเออดังมากแล้วก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับดี แปลกคืออย่างคือตั้งแต่ดีมันดีตั้งแต่ตอนแรก คือปกติละครอาจจะแบบค่อยๆดังค่อยๆไล่เรตติ้งหรือว่าค่อยๆ peak สุดตอนอวสานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้เหมือนตอนแรกแล้วแบบมี feedback ที่ดีกลับมาก็ดีใจชื่นใจแทนทีมงานผู้กำกับนักแสดงทุกคนครับ
กระแสดีขนาดไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆคนติดละครเรื่องนี้แบบติดหนึบเลยเลยค่ะ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันใหม่แต่จะเป็นข่าวคราวของดาราคนดังคนไหนนั้นก็คงต้องติดตามชมกันนะคะ